กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองจริงๆสำหรับกรณีดราม่าของดิวอริสราอย่างล่าสุด 20 มีนาคม 2568 ในรายการแฉก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยซึ่งก็มีประเด็นใหม่ให้ชาวเน็ตได้เมาส์กันอีกแล้วโดยพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาเผยว่าเป็นการปิดตำนานได้ผัวรวยอยากเป็นดิวอริสราตอนนั้นแฮชแท็กเกิดขึ้นว่าอยากเป็นดิวอริสราอยากเป็นเอมมี่มรกตดีกว่ากล้าการันตีงานนี้ทำเอาสาวเอมมี่ร้องไว้บอกพอพอก็ทำมาหากินหนักหน่วงทำงานหนักทุกวันหาเงินเช้ายันค่ำมดดำยังเปิดปมว่าเอมมี่มรกตเป็นเพื่อนสนิทกับแทมซึ่งเป็นคนกลางประสานให้ดิวอริสรามายืมเงินจากซุงสตาวินอินฟลูชื่อดังแต่ซุงไม่รู้จักดิวส่วนตัวแต่สนิทกับแทมงั้นรู้เรื่องนี้แต่ต้นมีอะไรจะพูดไหมซึ่งในตอนนี้สาวเอมมี่ก็บอกเดี๋ยวมันด่ากูพร้อมเล่าต่อว่าแทมกับดิวเป็นเพื่อนกันแทมกับฉันก็เป็นเพื่อนกันสนิทกันฉันก็จะรู้เรื่องหลายๆเรื่องจากแทมเรื่องเพชรก็รู้กันมานานแล้วว่ามันไม่ได้เป็นของจริงที่ทราบเพราะเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเขาเอาไปตรวจสอบเองฉันเคยเห็นแล้วเม็ดใหญ่ใหญ่กว่าแหวนฉันดูไม่เป็นแต่รู้สึกมันไม่วาวมันมัวมัว